ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปสรุปผลประกอบการ การขุดเหรียญของเกม Hero Cat GameFi นะครับทั้งหมด 2 วันกว่าๆนะครับอีกประมาณ 5 ชั่วโมงก็จะครบ 3 วันเต็มนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลประกอบการเหรียญ HCT สำหรับแมว ทั้งหมดนี้นะครับจะได้เท่าไหร่นะ ก็ หลังจากที่เป็นทาสแมวในโลก ของความเป็นจริงนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นเจ้านายแมวกันแล้วนะในโลกของเกมนะครับนะ ตบมือให้กับ พวกเราด้วยครับ นะแต่ในโลกแห่งความจริงก็ยังคงเป็นทาสแมวกันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ นะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะแอดพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอา มาดูกันนะครับว่า ได้เท่าไหร่นะครับ2วันกับอีก20กว่าชั่วโมงนะครับ19ชั่วโมง20ชั่วโมงราวๆนี้ได้เท่าไหร่นะครับมาดูแรงขุดกันก่อนนะครับสำหรับแรงขุด ก็ได้20นาที 0.2 นะครับ แล้วก็ลดลงนิดหน่อยนะ ทุกๆ20นาทีนะครับลดลงเล็กน้อย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญจะได้เท่าไหร่นะครับไปดูในกระเป๋า My Asset ก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมด 445 HCT นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ ขุด 2 วัน กับอีก 19 ชั่วโมงนะครับได้มา 445 เลยนะ เทคนิคก็คือไม่ได้อัพแมวนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะสำหรับ วันนี้นะครับว่า เหรียญเนี่ยจะราคาขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ถ้า1ดอลลาร์นี่ ก็แอดนี่กำไรคูณ2เลยนะครับนะสำหรับการเล่นเกมแมวครั้งนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากเหรียญ HCK ที่นำเข้า Pancake Swap ไปก่อนแล้วนะครับนำร่องไปก่อนแล้วเนี่ย ก็ ดูนะครับจาก มูลค่า2ดอลลาร์นะครับ ก็ดีดขึ้นไปทำ New High ที่15ดอลลาร์นะครับประมาณ 14.9 นะครับ นะแล้วก็ย่อ ลงมาที่ 4.3 นะครับแล้วตอนนี้ก็ยัง อยู่แถวแถว 8.1 นะก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเหรียญเนี่ยมีคนสนใจนะครับเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นเป็นทีของ HCT กันบ้างนะครับว่าจาก 0.2 จะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะคาดการณ์ราวๆสัก1ดอลลาร์นะครับโดยประมาณนะแล้วก็ถ้าร่วมกับแรงโฟโมด้วยก็นะอาจจะไป New High เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แต่ว่าสำหรับ คนที่ขุดเหรียญแมวเก็บไว้แล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถนำเหรียญออกมาขายได้หลังจากเหรียญเนี่ย list เข้าไป 30 นาทีก็จะยังถอนไม่ได้นะต้องรอ 30 นาทีก่อนนะครับ ถึงจะถอนเหรียญจากในแพลตฟอร์มมาขายใน Pancake Swap ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเทขายอย่างรุนแรงนะ อันนี้ทาง dev เขาก็คิดมาดีนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกัน เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยเหรียญมันต้อง list เข้า ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ แต่ว่า ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดปัญหาอะไรนะ แต่ทางทีม dev นะครับ ก็แจ้งมาว่าขอเลื่อน เป็นวันที่ 13 นะครับ แต่ยังไม่ระบุเวลาเหมือนเดิมนะ ก็สามารถติดตามผลการ list เหรียญได้นะครับ ในกลุ่มของ Telegram ก็มีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มเยอะนะครับ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเหรียญจะเข้ากระดานเมื่อไหร่ แล้วก็ราคา ขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะครับ นะตอนแอดก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็ตื่นมาแต่เช้านะครับ ใส่บาตรทำบุญนะครับ แล้วก็ภาวนาให้เหรียญขึ้นไปนะ ถ้าได้ก็คืนทุนก็ happy นะครับ แล้วก็ ใครที่ เข้ามาซื้อแมวทันนะครับ ก็ ยังทันนะที่จะ ซื้อแมว มาไว้ขุดได้นะครับนะเพราะอนาคตเนี่ย ต่อไปแมวจะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเปิดกล่องนะครับ Camping List กันนะครับ ในโหมดของตรงนี้นะครับ ต้องไปเปิดกล่องกันนะ ก็ในกล่องก็มีทั้งของที่ ระดับดีแล้วก็ระดับไม่ค่อยดีนะครับนะระดับต่ำสุดก็ Common ก็จะเป็นพวกการ์ดเพิ่มระบบ auto อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เป็น item ใช้งานนะ แล้วก็ ดีสุดก็จะเป็นแมวต่อสู้นะครับ แมวในโหมด Battle นะครับ ระดับ Legendary อย่างเงี้ยครับ แต่โอกาสออกก็แล้วแต่ดวงแต่บุญแต่กรรมของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะได้ระดับไหนนะครับนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็รัดเข็มขัดให้แน่นนะแอดก็เตรียมเหรียญทั้งหมดนะครับ ที่แมวขุดมาได้เนี่ยนะเตรียมจะขายก่อนอย่างน้อยก็ ขายเอาทุนคืนมาก่อนก็ยังดีนะครับ นะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแอดด้วยนะครับ